เอาเข้าป่าเลยพี่ต้องกัดทางไหนอ่ะกัดทางนวดครับเวทเลือกขาดูอิบเลยพี่กัดทางนวลนะเออน่องมันมีตาด้วยอ่ะกิตากินพี่ตาเลยตบของดี โอเคมาอย่างนยกินขึ้นมาแล้วก็กินแบบไม่ให้หมดเลยหรอคะไ่ครับกินให้หมดเลยคนเดียวแล้วจะดิ้นไหมไม่ินนะะโอเคไปโอเคปุ๊บปุ๊บนึคนแก้ว่แก้ินแลวกนเลยกัดกเยว ไปแบบที่กินอ่ะหนึ่งองอขึ้เครื่องบินมาแล้วอ่ะหนึ่งสองจ้ำอ,อ่ะโอ้ไม่ชอตครับยังไงบ้างครับ้สัมภาษณ์หน่อยเศบเศ่จะมาต้องกินต้กินมน้ำก,กินตามพี่ขี้ฝอยฝ้ ตื่นเต้นไปด้วยนะคะการเป็นคนทำที่อันนึงหม้อนะฮะจะวัวตรงที่ตอบได้นะครับเอาด้วยนะฮะหนูเอาตัวเล็กสุดนะคะใช่ค่ะวิ้วมันต้องกินยังไงอ่ะ เลยครับพี่กินเลยฮะไหกินเลยกินยังไงอะคะเลยกินพร้อมกันเลยโอเคขอกระเปาเลยพี่ต้องกัดทางไหนอะกัดทางหนวดครับโอ้ยหอวดราดูอิเลยพี่กัดทางหนวดฮะเออน้องมันมีตาด้วยอะ ตากินพี่ตาเลยตาของดีโอเคไหมอเดี๋ยวยินขึ้นมาแล้วก็กินด้วยไม่ให้หมดเลยหรอใช่ครับกินให้หมดเลยครับหนึเดียวแล้วว่าจะดิ้นไหมไม่ดิ้นนะโอเคไหมโอเคปุ๊บปุ๊บตัวหนึ่งนะคะเอ๊ะคนแก้วนะคะคนแก้วกินแล้วกินเลย อนี่น้องโอ๊คโอเคไหมต้องตแบบที่เรากินอ่ะหนึ่งขึ้นบินมาแล้วอ่ะ1 2ึ่งอริ่ะโอ้ไม่ช็อตครับยังไงบ้างครับออยสัมผัสหน่อยเซ่บ แซ่บใช่ไหมต้องกินน้ำจิ้มตามพี่ปวดเลยค่ะปวดขาตื่นเต้นไปด้วยโอ้ยชิโอ้ยนีค่ะนุ้ยเปล่าอัน้ำเปล่าน้ำเปล่าทำอะไรฟองก้อนเลยก็อร่อยดีนะต้องกินรักตัวไหมฮะ ถอนหอน,หอน <c oughs> เฮ <c oughs> ้ยเออมีพิชชู่นะฮะอันนี้ทิ้งได้นะฮะ <c oughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ